สวัสดีค่ะแม่แหม่มเองจ้าเพื่อนๆจ๋าอุมามา Channel จ้าวันนี้แม่อยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะจ๊ะวันนี้แม่มาซื้อน้ำพริกเพิ่มค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะบรรยากาศเป็นเลยโกดังพี่ญาคนรุมจ้ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้แม่อยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมนะจ๊ะแม่มาซื้อน้ำพริกและพร้อมถ่ายกับบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะตอนนี้คนเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋าเป็นเวลา อีกสิบห้านาทีสิบเอ็ดโมงนะคะคนแน่นเลยวันนี้แม่เจอร้านสาลี่ร้านเนี้ยหอมมากๆเลยเพื่อนๆจ๋ากล่องละสี่สิบสามกล่องร้อยหนึ่งจ้ะร้านนี้หอมอร่อย แม่เคยซื้อไปทานแล้ว
แล้วก็มีเผือกจ้ะ
หนูทานไปสองครั้งแล้วพี่ค่ะวันนี้มาถ่ายให้เพื่อนๆดู ร้านนี้เลยจ้ะ กล่องละสี่สิบบาทสามกล่องหนึ่งร้อยบาทจ้ามีหลายรสชาติเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามีเผือก มีมะพร้าวน้ำหอมมีใบเตยมีสตรอเบอรี่มีกาแฟวานิลาเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋า นี่จ้ะ บรรยากาศโกดังพี่ญาคนรุมเพื่อนๆจ๋าเป็นแบบนี้เลยตอนนี้แม่อยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมอยู่ที่ร้านสาลี่จ้ะ นี่ร้านขนมสาลี่ร้านนี้ สาลี่สุพรรณจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ น่าทานมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะ โกดังพี่ญาคนรุมจ้า ปลาทูตัวใหญ่ๆจุกๆปลาทูปลาโอตัวใหญ่ๆเพื่อนๆจ๋าราคายี่สิบห้ายี่สิบบาทราคาถูกมาก ตัวจุกๆตัวใหญ่ๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ หอยจ้อหอยจ้อจ้ะเพื่อนๆจ๋าหอยจ้อก็น่ากินราคาติดชัดเจนจ้ะ โอ้บรรยากาศบรรยากาศเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆเพื่อนๆจ๋า Slurpee Slurpee แตงโม Slurpee แตงโมค่ะ เพื่อนๆแก้วละยี่สิบบาท ปลาหมึกย่างก็มีเพื่อนๆจ๋า Slurpee แตงโม ยี่สิบบาทน้ำผึ้งมะนาวก็มีเพื่อนๆจ๋า Slurpee แตงโมน้ำผึ้งมะนาวก็มียี่สิบบาทเพื่อนๆจ๋า ปลาหมึกย่างแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆเลย
ย่างไหมครับ
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยเพื่อนๆ
ย่างไม้สิบบาทครับหมึกตัวหมึกไข่สามสิบสี่สิบห้าสิบเลยครับ
สวัสดีค่ะอุมามา Channel จากพี่แม่จ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่อยู่ที่โกดังโรงงานพี่ญาคนรุมนะจ๊ะวันนี้แม่พามาดูน้ำลำไยให้จุกๆเลยนี่ จุกๆเลยเพื่อนๆจ๋ายี่สิบบาท
กดเองได้เลยค่ะ
แน่นๆเลย
หยอดเงินใส่ถัง ค่ะหยอดเงินใส่ถังแล้วหยิบเงินทอนเองเลยนะคะ
ร้านพี่ญาคนลุมจ้าโกดังพี่ญาคนรุมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ มี Slurpee ลำไยด้วย เพื่อนๆจ๋า Slurpee ลำไยจ้า
แล้ว ไอ้ที่คนละสีกันนะคะ มันต่างกันตรงความหนืดความข้นค่ะที่ลูกค้ากดหัวแดงได้เลย หัวสองกับสาม
Slurpee ลำไยจ้ะเพื่อนๆจ๋าเขาก็จะมีลำไยอยู่ข้างล่าง
กี่แก้วดีคะ
ใต้แก้วให้แล้วให้เรากดเองได้เลยนะจ๊ะนี่
สองเหรอคะ แก้วเดียวหยอดเงินใส่ถังแล้วหยิบเงินทอนเลยนะคะ
Slurpee ลำไยจ้าเพื่อนๆจ๋า Slurpee ลำไย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะนี่ร้านพี่ยามี Slurpee ลำไยแล้วแล้วก็มีเนื้อลำไยให้ด้วยนะคะเนื้อลำไยจะอยู่ใต้แก้วนี้ เราสามารถกดเองได้เลย อยู่ที่ความหนืดความเข้มข้นนะคะสีไม่เกี่ยวนี่เพื่อนๆจ๋า Slurpee ลำไยจ้ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียนยี่สิบบาทเพื่อนๆจ๋านี่หม้อใหญ่ๆเลย ที่โกดังพี่ญาคนลุมจ้ะโหหม้อเบ้อเริ่มเทิ่ม ขายถูกมากๆเพื่อนๆจ๋านี่ข้าวเหนียวทุเรียนยี่สิบบาทหาได้ที่ไหนที่โรงงานพี่ญาคนลุมเลยค่ะ คนไหนเพื่อนๆคนไหนอยู่แถวนี้ก็แวะเวียนมาได้นะคะหรือคนไหนอยู่ที่ไกลๆก็หาเวลามาเดินช้อปปิ้งได้นะคะอาหารการกินเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋านี่ ผลไม้ผลไม้แช่อิ่มผลไม้ดอง น่ากินมากๆเลยยี่สิบบาทเพื่อนๆจ๋า ยี่สิบบาท
ลุงอร่อยเปล่า ขอกินหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะนี่ผลไม้ดองเพื่อนๆจ๋าผลไม้ดองน่าทานมาก บรรยากาศโรงงานพี่ญาคนลุมก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆทุเรียนจ้ะเพื่อนๆทุเรียนกองเริ่มเทิ่มเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย ส้มองส้มโอมีกองเริ่มเทิ่มเลยเพื่อนๆจ๋าเยอะแยะมากมายของกินมาที่นี่ของกินจะไม่อดนะคะของกินเยอะมาก ทุเรียนแบบแกะกล่องแล้วราคาพร้อมเพื่อนๆจ๋ามีราคาติดพร้อมนี่ สองร้อยแปดสิบสามบาทน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆดู
ร้อยเก้าเก้าเลยครับ
ร้อยเก้าเก้า
จากราคาสองร้อยหกสิบเหลือร้อยเก้าเก้าครับ
อ๋อค่ะนี่จากราคาสองร้อยหก
จัดราคาพิเศษให้เลยครับ
เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเพื่อนๆพร้อมทานได้เลยนั่งทานที่นี่ได้เลย
อย่างว่าร้อยเก้าเก้า
อืม ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองเพื่อนๆจ๋า
สวยทุกถาดเลยจ้ะ
นี่นี่นี่เพื่อนๆจ๋านี่เป็นแบบนี้ก็มี อุ้ยทุเรียนลดราคาถูกมากตอนนี้ ขนมเค้กโบราณก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่น่าทานมากๆเลย น่าทานทุกอย่างเลยเพื่อนๆอันนี้ผักร้านพี่ป๋องผักร้านพี่ป๋อง ร้านพี่ป๋องเพื่อนพี่ญาคนลุมผักกำละสิบบาทเพื่อนๆผักสดก็มีนะจ๊ะฟักทองหน่อไม้ นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าปลาพี่ป๋องก็มีปลาร้านพี่ป๋องก็มีจ้า อันนี้ขาดไม่ได้เลยหมูสะเต๊ะอินดี้ใครมาต้องกินร้านนี้หมูสะเต๊ะอร่อยมากเพื่อนๆหมูสะเต๊ะเองอินดี้ อร่อยมาก น้ำส้มน้ำส้มจ้าน้ำส้มนี่จ้ะ แล้วก็จะมีนี่ครีมฮอนครีมฮอนแม่ซื้อไปแล้ว เจ็ดชิ้นยี่สิบชิ้นเล็กนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า จ้า จ้าเพื่อนๆ ไข่นกกระทาทรงเครื่อง เยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋าซ้ายขวาหน้าหลังกินอะไรก่อนดี แหนมปิ้งแหนมปิ้ง โหเยอะมากเยอะมากเลยเพื่อนๆจ๋า เยอะมากมาก ขาหมูเพื่อนๆจ๋าขาหมูเยอรมัน คากิทอดใหม่ๆทำใหม่ๆเปื่อยๆนุ่มๆน่าทานมากๆเลยเพื่อนๆโอ้โหมาที่นี่อิ่มอ่ะเพื่อนๆผัดไทยกุ้งสดผัดไทยกุ้งสด อ่า ขนมหงขนมไทยหง เผือกหิมะ นี่จ้ะสาวๆกำลังทำห่อหมกกันอยู่จ้ะเพื่อนๆจ๋าห่อหมก ห่อหมกเจ้านี้ต้องสั่งสั่งจองนะเพื่อนๆจ๋าต้องสั่ง ห่อหมกปลาช่อนปลากายเพื่อนๆจ๋า เขากำลังทำกันอยู่ด้านหลังจ้ะ ต้องสั่งจอง พี่อย่างนี้เขาขายยังไงคะกล่องละเท่าไหร่อะ
ไอ้ที่กล่องละร้อย
กล่องละหนึ่งร้อยบาทอ๋อมีห้าชิ้นตกชิ้นละยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะนี่เพื่อนๆจ๋า กล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้าห่อหมกที่โกดังโรงงานพี่ญาคนรุมเห็นไหมพี่เขา confirm ว่าอร่อยมากเพื่อนๆจ๋า ต้องรอคิวนะคะต้องสั่งไว้ก่อนแล้วจับบัตรคิวเอานะคะใครที่จะมา อ่าเจอแล้วขนมครกขนมครก ขนมครกอยู่ด้านนี้จ้าขนมครกตะไคร้ประยุกต์ ขนมเออขนมถ้วยขนมถ้วยจากขนมถ้วยตะไคร้ประยุกต์เพื่อนๆจ๋ากล่องละยี่สิบบาท อุ้ยน่ากินมากๆเลยเพื่อนเกี๊ยวหมูทรงเครื่อง ขนมเต้า ขนมอะไรเพื่อนๆช่วยอ่านหน่อยขนมเต้าล้อเพื่อนๆใช่ไหม โกดังโรงงานพี่ญาคนลุมเพื่อนๆน่าทานมากๆดู ขนมเต้าล้อเพื่อนๆจ๋า คืออะไรขนมเต้าล้อเพื่อนๆ ขนมเต้าล้อ
ใหม่ๆเลยครับร้อน
อันนี้กาแฟกาแฟ
กินร้อนช้อนไม่ต้องครับ
กาแฟบัง กาแฟบังเพื่อนๆจ๋า กาแฟบัง
เอสเปรสโซ่หวานน้อยกับลาเต้
กาแฟร้านบังเพื่อนๆจ๋าร้านที่ พี่ยาโปรโมทว่าอร่อยตัวนี้เพื่อนๆจ๋ากาแฟร้านบัง รองแชมป์อันดับหนึ่งนี่กาแฟร้านบังเพื่อน เพื่อนๆจ๋านี่ โอ้เพื่อนๆน่ารักน่ากินมากๆเลยขนมเค้ก ขนมหน้าทะลักขนมเค้กหน้าทะลักเพื่อนๆ อืม น่ากินมากๆนี่เพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆจ๋า ขนมหวานยี่สิบบาทเพื่อนๆถูกมากๆเลยยี่สิบบาท โอ้โห ยี่สิบบาทเพื่อนๆจ๋าโกดังพี่ญาคนรุมจ้า เจอแล้วทอดมันปลากาย หม้อขายดีมากๆเพื่อนๆจ๋าในร้านนี้เจอแล้วที่เขาโปรโมทเยอะๆขายดีมากๆเลย ขายดีมาก บรรยากาศก็ประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า คนเริ่มเยอะแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่มาถึง สิบโมง สี่สิบห้าเพื่อนๆจ๋าคนเริ่มเยอะแยะแล้วเพื่อนๆจ๋ามีขาหมูขาหมูกำลังเดือดปุดๆเลย ขาหมูยั่วๆเลยจ้า นี่ ตอนนี้แม่แหม่มอยู่ที่โรงงานโกดังพี่ญาคนรุมนะจ๊ะมาซื้อน้ำพริกค่ะขายของเสร็จที่หน้ากองพันดอนเมืองแม่ก็มาซื้อน้ำพริกเลยแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูร้านอร่อยๆกันนะจ๊ะที่โรงงานโกดังพี่ญาคนรุมจ้ะ นะจ๊ะร้านเด็ดร้านดังจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ เดี๋ยวแม่พามาดูนะไดฟูกุ เค้กส้มโบราณไดฟูกุจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ เค้กส้มโบราณไดฟูกุ เพื่อนๆลองดูนี่จัมโบ้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสี่สิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋านี่ใหญ่มากเพื่อนๆไม่จกตาใหญ่มากๆเลยสตรอเบอรี่จัมโบ้ไดฟูกุไส้ชาเขียวไส้ถั่วแดงไส้เผือกหวานจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆน่าทานไหม และขนมเค้กส้มโบราณเพื่อนๆจ๋านี่ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศที่โรงงานโกดังพี่ญาคนรุมจ้า ต่อด้วยสุดติ่งกระดิ่งแมวจ้า สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยค่ะเพื่อนๆมีรสชาติเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยเพื่อนๆจ๋าสุดติ่งกระดิ่งแมวจ้ะ
น่ากินเลยว่ะ
ดีค่ะอุมามา Channel จากเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า โกดังพี่ญาคนรุมนะจ้าลูกชุบบางปูปูเป้จ้านี่เพื่อนๆดู น่าทานทั้งนั้นเลยเพื่อนๆจ๋าลูกชุบจ้า น่าทานมากๆสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ถ้าเป็นลูกละห้าบาทเท่านั้นเองลูกกล่องกล่องละแปดสิบจ้ะเพื่อนๆจ๋าห้าบาทเท่านั้นเองจ้าถ้ากล่องนี้ได้ครบทุกอันเลยนะคะแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ แปดสิบบาทเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ แบบเสียบไม้ก็มี ลูกชุบค่ะ ดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มอยู่ที่โรงงานพี่ญาคนรุมนะจ๊ะ วันนี้จะให้มาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง น้ำชงแก้วละสิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋านี่เยอะแยะมากมายเลยที่โรงงานโกดังพี่ญาคนรุมจ้า
ถามได้ค่ะ
สิบห้าบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋าแก้วละสิบห้าบาท
แก้วละสิบห้าจ้า
แบบชงก็มีเป็นแบบผงก็มีจ้ะซื้อไปชงเองที่บ้านก็ได้นะจ๊ะน้ำเปล่าน้ำรอน้ำเปล่าน้ำอ้อยน้ำใบบัวบกมีหมดเลยจ้ะ อือแก้วละยี่สิบเองดีถูกมากๆเลยเพื่อนๆจ๋านี่ คนเริ่มเยอะแล้วนะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะนี่เจอแล้วขนมเปียกปูนสิบห้าบาท ขนมเปียกปูนสิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋าขนมชั้นก็สิบห้าบาทเพื่อนๆมีชาไทยด้วยเหรอ
สามสิบบาทค่ะ ชั้นสิบห้าเปียกปูนสิบห้าเลยค่ะ
ขนมชั้นชาไทยว้าว เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ผักเผือกมีหมดเลยเพื่อนๆจ๋า ขนมจีนมีผักพร้อมนี่แกงไตปลา แกง ข้าวแกงปักใต้ทุกเมนูสิบบาทเพื่อนๆจ๋านี่
ยาปูนะ
ได้ค่ะพริกขิงก็มีแกงใต้ก็มีนี่เพื่อนๆจ๋าหม้อใหญ่ๆเลย สิบบาทเองเหรอ น้องอันนี้สิบบาทเหรอ เนี่ยที่เขาติดป้าย
อ๋อถ้าราดข้าวสิบห้าบาท
อ๋อราดข้าวสิบห้าบาทจากเพื่อนๆจ๋าคุ้มแล้วมาโรงงานพี่ยาอิ่มเลย นี่เพื่อนๆมีต้มมะระต้มมะระวันนี้ขนมจีนน้ำยาปู หม้อยักษ์เลยเพื่อนๆจ๋านี่ ไตปลาจุกๆไตปลาจุกๆผัดพริกขิงราดข้าวสิบห้าบาทเพื่อนๆน่ากินมาก
จางก็หอมด้วย
น่ากินมากๆเลยสิบห้าบาทเองเพื่อนๆจ๋า
พี่จะเอาห่อหมกไหมหนูจะได้เดิน
โอ้ หมูสดก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหมูสดก็มี เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ เจอแล้วนี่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 กุ้งทอดกุ้งทอด ทอดหนึ่งกุ้งทอดเพื่อนๆจ๋า ต้องสั่งนะจ๊ะออเดอร์อยู่ด้านนี้นะจ๊ะต้องสั่งนะจ๊ะ ต้องสั่งนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยข้างล่างทำเต็นท์ใหญ่มากสามารถนั่งกินข้าวกินอะไรได้หมดเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆจ๋าเป็นที่นั่งให้รับประทานอาหารได้หมดเลยกินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมานั่งได้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าใครหิวไม่ได้ทานข้าวกลางวันก็มานั่งกินได้นะจ๊ะนี่บรรยากาศโรงงานโกดังพี่ญาคนรุมเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ข้าวแกงใต้สิบบาท ค่ะอันนี้ก็ไอศครีมใบชะครามแม่เคยทานไปแล้วอร่อยดีจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ เกี๊ยวหมูเด้งอยู่ด้านนี้เกี๊ยวหมูเด้งที่แม่เคยกิน อยู่ด้านนี้เลยจ้าเกี๊ยวหมูเด้ง อันนี้กะหรี่ปั๊บสิบบาท น้องคนสวยกะหรี่ปั๊บแป้งเนยสด เป็นแบบนี้เลย ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นร้านส้มตำเพื่อนๆ เป็นร้านส้มตำแซ่บๆสั่งได้ตามใจชอบนะจ๊ะ ราคาแค่สามสิบบาทสี่สิบบาทเองเพื่อนๆจ๋านี่ ไม่แพงเลยอ่ะ ถูกมากๆ บรรยากาศโกดังเลยพี่ญาคนรุม ด้านบนด้านนอกก็มีอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าที่นั่งกว้างมากมายเลย กว้างๆเลยกว้างๆเลยเพื่อนๆบรรยากาศเป็นแบบนี้เลย เยอะแยะมากมาย
ทำเหมือนพวกนักศึกษา
เดี๋ยวแม่จะพาไปดูน้องฟิล ไก่ย่างยี่สิบบาท น้องฟิลไก่ย่างยี่สิบบาทเพื่อนๆ อยู่ท้ายๆเลยเพราะว่าควันเขาเยอะ น้องฟิลไก่ย่างยี่สิบเพื่อนๆจ๋า น้องฟิลไก่ย่างยี่สิบบาท นี่เจอแล้วน้องฟิลไก่ย่างยี่สิบบาท นี่น้องฟิลไก่ย่างยี่สิบบาทเจอแล้วหนึ่งร้านน้องฟิล ไก่ย่างยี่สิบบาทเพื่อนๆนี่น้องฟิลไก่ย่างยี่สิบบาท เขาติดราคาพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆยี่สิบบาท ร้านน้องฟิลพี่ญาคนรุมจ้า